สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอัปเดตค่ะ ตอนนี้ร้านค้านะคะ สามารถแก้ไขอัปเดตเปลี่ยนแปลงสต็อกสำหรับสินค้าที่อยู่ในถุงส้มบนหน้า ShopeeLive ได้แล้วค่ะ เดิมก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดร้านเนี่ยต้องการจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงสต็อก ลดจำนวนเพิ่มจำนวนสต็อกนะคะ ร้านค้าเนี่ยอาจจะต้องใช้มือถืออีกเครื่อง iPad คอมหรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ในการเข้าไปใน Seller Center แล้วคลิกไปที่เมนูสินค้าของฉัน แล้วเราค่อยเลือกรายการที่เราจะแก้ไขจำนวนสต็อกของเราใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ ShopeeLive อัปเดตค่ะ ร้านค้านะคะสามารถใช้มือถือเครื่องที่ไลฟ์อยู่นี้ แก้ไขเปลี่ยนแปลงสต็อกบนหน้า ShopeeLive ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมูจะยกตัวอย่างนะคะ หมูจะขอยกตัวอย่างเป็นไลฟ์หมูเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูอยู่บนหน้าไลฟ์เนาะ หมูต้องการที่จะทำการแก้ไขสินค้าที่อยู่ในถุงส้มบนหน้าไลฟ์ของหมูเนาะ ให้เราคลิกไปที่ถุงส้มค่ะ หมูจะเลือกเป็นสินค้าตะกร้าที่ 2 ก็คือบราวนี่รสมะพร้าว ให้เราคลิกไปที่จุด 3 จุดค่ะ ตรงนี้นะคะ ระบบเขาจะบอกเลยว่าตะกร้าที่ 2รสมะพร้าว มีจำนวนสินค้าจำนวนคลังอยู่ที่ 10 หรือถ้าเกิดเรานะคะต้องการจะลบสินค้า ตะกร้าที่ 2 ออกไปจากถุงส้ม เราสามารถกดลบได้เลย ก็จะเป็นการลบสินค้าตะกร้านี้ออกไปจากถุงส้มเลยนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เนาะเราจะทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงสต็อกกัน เราก็จะคลิกไปที่คำว่าแก้ไขจำนวนคลังเลยค่ะ จากเดิมนะคะ ตะกร้าที่ 2รสมะพร้าว หมูมีจำนวนคลังอยู่ 10 หมูจะแก้ไขค่ะ ให้เราคลิกไปที่รูปดินสอค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนตัวเลขคลังที่เราต้องการจะเปลี่ยนได้เลย หมูจะเปลี่ยนเป็น 9 จากนั้นก็ปุ่มเสร็จสิ้นค่ะ เช็ครายละเอียดอีกครั้ง เมื่อถูกต้องแล้วกดปุ่มบันทึก เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ระบบแก้ไขจำนวนคลังตะกร้าที่ 2 ให้หมูเป็นที่เรียบร้อยจาก 10 เหลือ 9 แค่นี้เลยนะคะ ในการแก้ไขแบบง่ายมากเลย สามารถทำได้บนหน้าไลฟ์แล้วก็แก้ไขสต็อกตรงนี้ได้ทุกสินค้าที่อยู่ในถุงส้มของเราเลยนะคะ พอแก้ไขเสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่หน้าไลฟ์ที่เป็นพื้นที่ว่างทีหนึ่งเขาก็จะพาเรานะคะ มาที่หน้าไลฟ์ตรงนี้เสร็จแล้วค่ะ หรือนอกจากที่เรานะคะจะสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงสต็อกได้แล้ว ซึ่งการแก้ไขสต็อกของเราตรงนี้นะคะ เราสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ตลอดทั้งไลฟ์เลยนะคะ เราจะลดสต็อกเพิ่มสต็อกสินค้าที่อยู่ในถุงส้มถุงไหนก็ได้ เราสามารถแก้ไขได้ตลอดไลฟ์เลยค่ะ กับอีกเคสหนึ่งร้านนะคะสามารถเช็คได้ด้วยว่าตอนนี้ตะกร้าไหนที่มีคนกดซื้อไปแล้วบ้าง ยกตัวอย่าง สมมติว่าหมูต้องการอยากรู้ว่าตะกร้าที่ 2 เหมือนเดิม สินค้ามะพร้าวของหมูนะคะ มีคนกดซื้อไปแล้วหรือยัง เราคลิกไปที่ถุงส้มค่ะ แล้วก็คลิกไปที่จุด 3 จุดตรงตะกร้าที่ 2 เขาก็จะบอกจำนวนคลังเลย ซึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งแก้คลังสินค้าไปเนาะ คลังก็เลยเหลือที่ 9 หากมีลูกค้ากดซื้อสินค้าตะกร้าที่ 2รสมะพร้าว ตอนนี้เหลือ 9 เนาะ ยกตัวอย่างถ้ามีลูกค้ากดซื้อไป 5 ถุงจำนวนคลังตรงนี้หมูจะเหลือ 4 ทันที หมูจะรู้เลยว่ามีคนกดซื้อตะกร้าที่ 2 ไปแล้ว 5 ถุงนั่นเอง เรานะคะสามารถเช็คออเดอร์เช็คยอดซื้อแบบนี้สำหรับสินค้าที่อยู่ในถุงส้มได้ทุกรายการทุกถุงเลยเพียงแค่กดจุด 3 จุดนะคะ เราก็จะเห็นจำนวนคลังแล้ว อย่างที่หมูบอกถ้ายังไม่มีคนกดซื้อจำนวนคลังก็จะเหลืออยู่เท่าเดิม แต่ถ้าเกิดมีลูกค้ากดซื้อจำนวนคลังก็จะลดลงไป เราที่เป็นร้านค้าจะรู้เลยว่าตอนนี้มีลูกค้ากดซื้อสินค้าตะกร้านี้ไปแล้ว 5 ถุงนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดต ShopeeLive ตอนนี้สำหรับวิธีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอัปเดตสต็อกสินค้าที่อยู่ในถุงส้มบนหน้า ShopeeLive เราก็รวมไปถึงวิธีการเช็คจำนวนคลังว่ามีคนกดซื้อสินค้าตะกร้านี้ไปแล้วหรือยังนะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้เช่นเคย ถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ